ในอำเภอแม่ออนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าแม่ออนจังหวัดเชียงเอ่อบ้านบ้านแม่กำปองเนี่ยที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
อืม ค่ะเขามีกิจกรรมกีฬาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าค่ะ Thailand Cross Country นะคะได้จัดกิจกรรมการแข่งขัน Chiang Mai Cross Cross Country Run Series สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า สนามที่หนึ่ง ณ บ้านแม่กำปอง อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ นี่ก็เป็นกิจกรรมงานวิ่ง Chiang Mai Cross Country Run สนามที่หนึ่ง ณ บ้านแม่กำปองนะคะ ได้รับความร่วมมือจากชุมชนแม่กำปอง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.สำนักงานท่องเที่ยวเชียงใหม่ สำนักงานเชียงใหม่ค่ะ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่ออน และองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก้ว เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างเม็ดเงินให้กับชุมชนแม่กำปอง และจังหวัดเชียงใหม่ สร้างความสามัคคี ความร่วมมือระหว่างชุมชน หน่วยงานต่างๆในการพัฒนาการท่องเที่ยวในท้องถิ่น
ซึ่งมีการแข่งขันเป็นสี่ระยะนะครับ ห้า กิโลเมตร สิบ กิโลเมตร และ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร อ๋อมี สามสิบ กิโลเมตรด้วยครับ ปล่อยตัวนักวิ่งและกลับเข้ามาเข้าเส้นชัยที่บริเวณลานนนบุรีคาเฟ่ วิ่งไปตามเส้นทางธรรมชาติรอบหมู่บ้านและชุมชน ชมธรรมชาติของวิถีชีวิตบ้านแม่กำปอง ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวของผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติ งานนี้ครับมีนักวิ่งกว่า สามร้อยห้าสิบ คน ซึ่งก็มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ชาวต่างจังหวัดและคนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับซึ่งกิจกรรมครั้งต่อไปจะมีขึ้นที่สนามไนท์ซาฟารี สนามเชียงดาว และสนามขุนวาง ซึ่งทั้งหมดก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงใหม่ครับ ได้ออกกำลังกาย